สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Legend Slime นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเลือกแหวนในเกมนี้นะครับ แบบว่าเวลาเราไปเล่นอ่ะ เราเลือกความสามารถอะไร เดี๋ยว ผมยกตัวอย่างก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวท้าย แล้วอธิบายจบแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันสักหนึ่งรอบ ก็ก่อนอื่น เมื่อเราลงไป ตอนจบที่เราได้แหวนนะครับ มันจะสุ่มชื่อแหวนมานะครับ ซึ่งก็คือบวก มันจะบวก damage ของ skill นั้นให้นะครับ ก็ อย่างอันนี้เป็น Blizzard ซึ่งผมไม่มีนะครับ เป็น skin ระดับ mythic เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงนี่ผมมีแต่ Bird Strike กับ Dark Cloud นะครับ ซึ่งไอ Blizzard เนี่ย ผมหาไม่เจอ ผมรีหาซื้อแล้วผมหาไม่ได้ แล้วผมก็เลิกเล่นไปก่อน อ่ะ ต่อมาผมอธิบายวิธีการเลือก stat โบนัสนะครับ ก็ ไม่แนะนำให้เลือกเฉพาะ Attack อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ยกตัวอย่างให้ดู อันนี้นะครับก็เป็นแหวนเลเวล 65 ครับ กับ 69 เลยนะ เดี๋ยวให้ดู 68 ด้วยเพราะซึ่งผมบวกมาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวให้ดู ก็คือ ถ้าอันเนี้ยเห็นไหม Attack มันแค่ 362 นะครับ แต่มี Critical Damage Hit อยู่ที่ 4,000%นะ แล้วก็มี Compliant Damage แล้วก็ Damage Boss บวก Damage ตีบอสเข้าแรงอ่ะ อีก 75%นะ ตอนนี้พลังเราอยู่ที่ พลังของผมอยู่ที่ 632M นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู ถ้าเกิดผมใส่แหวนอันนี้ เวล 68 มากกว่า 3 เวลนะครับ มี Attack ถึง 700%นะครับ ข้างบนนี้คือพอๆกันนะห่างกันนิดเดียว แถมมากกว่าด้วยนะ มากกว่าด้วย แต่มี Critical Damage Hit อยู่ที่ 2,000 นะครับ แต่มีเลือดเยอะหน่อย อันนี้แหวนนี้ไม่มีเลือดเลยนะ แต่แหวนนี้มีเลือดเยอะอยู่ เมื่อใส่แหวนนี้เข้าไป พลังผมหายไปถึง 52M มันเยอะมากนะครับ ถือว่าเยอะมาก 10%ถือว่าเยอะมากจริงๆ ก็ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ อ่ะ แล้วเดี๋ยวก่อน แล้วเดี๋ยวให้ดูแหวนต่อไป แหวนนี้เป็นแหวนเลเวล69 นะครับ แล้วก็ มีพลัง Attack ตรงนี้ถึง 900% 948 นะครับ ส่วน damage ตรงนี้ห่างกันนิดเดียวเห็นไหม แทบไม่มีผลใช่ไหม ข้างล่างมี Critical Damage Hit อยู่ 2,000%มี Compliant Damage 91%อันนี้ก็มี แต่นี้มี 200 กว่า แล้วก็มี Boss Damage เข้าไปอยู่ที่ 79%มี Skill Damage ด้วยอยู่ที่ 1,700 เอ้ย 170%เมื่อเราใส่ อันนี้มันก็ยังขึ้นจากอันนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเทียบกับแหวนเวล 65 แล้ว แหวนเวล 65 ยังมากกว่ากันนิดหนึ่ง แต่ย้ำนะครับว่านิดเดียวนิดเดียว อันนี้ไม่มีเลือดเหมือนกัน ซึ่งจะยกตัวอย่างได้ดีนะครับ โดยผมจะแนะนำว่า เราไม่ควร เมื่อก่อนตอนผมเล่นนะผมก็คิดว่าเอา Attack เยอะๆอ่ะมันดีมันแรงกว่า แต่พอ ถึงจุดเนี้ยเราได้ดูแล้วว่าถ้าเราเลือกแหวนนะครับ ถ้าตอนนั้นอ่ะผมไม่เลือกแต่ Attack นะครับ ผมเลือก ผมน่าจะเลือก Attack ไปประมาณ 5 รอบนะ ถ้าเกิดตอนนั้นอ่ะมันก็มี Critical Damage Hit เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่เลือก ถ้าเกิดตอนนั้นอ่ะผมเปลี่ยนจากไอ Attack อันเนี้ยเปลี่ยนเป็น Critical Damage Hit อ่ะสัก 2 รอบ มันน่าจะบวกพลังโจมตีเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่า มันก็จะบวกเยอะมาก ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกัน โดย สิ่งที่แนะนำเวลาเราเลือกนะครับ ก็จะมี เราบวก Attack ให้ได้สักประมาณ 300 ถึง 400 นะครับ แล้วก็ Critical Damage นะครับ สัก 3,000 ขึ้นไป ถ้าเป็นแหวนเวลหลังๆนะครับ หรือตีง่ายๆเป็นแบบ Attack นะครับ เลือก Attack ประมาณ 3 รอบครับ Critical Damage Hit ประมาณ 3-4 รอบครับ แล้วก็มันจะเหลืออีก 3 รอบใช่ไหมครับ ให้แบ่งเป็น boss damage แล้วก็อาจจะเป็น companion ก็คือ ลูกน้องเราครับ damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็อาจจะเป็น skill ด้วยก็ได้ ก็คืออย่าไปเน้นแต่ Attack เหมือนอันนี้ครับ ที่ผมทำมาแล้วมันพลาด ทั้งๆที่จริงๆ มันน่าจะโหดได้กว่านี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลย หนึ่งตา เดี๋ยวผมจะลองเล่นระดับที่ต่ำลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ แหวนเลเวล 66 บาตอนนี้ผม ถ้าอยากเราให้แหวนเราโหด เราต้องมีอย่างน้อย slime ทั้งหมด 4 ตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีกี่ตัววะ ผมมีแค่ 6 ตัว ผมขาดอีกตัวหนึ่ง มันก็ จะได้เลเวลแหวนบวกไปด้วย แต่ไม่มีก็เอาแค่นี้ก่อน มาถึงของผมด้วยความที่หมวกเวลสูงใช่ไหม ดูดิ มาถึง Critical Damage Hit อะ1,500แล้วก็ผ่านไปได้อย่างรวดเร็วและสบายใช่ไหม อ่ะ อันต่อไป Companion Damage เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราเลือกนะครับ อันนี้เป็นด่านฟาร์มก็คือเราจะได้แน่นอน ไม่ต้องแบบเสี่ยงสู้อะไรเลย เป็นด่าน reward เนี่ยมันจะเขียนเป็นรูปกล่องของขวัญอย่างนี้ อ่ะ ต่อมามีให้เราเลือกระหว่าง อ่ะ แล้วเวลาเราเลือกแหวนนะครับ มันจะมี Enchant Slime มันจะมีคำผมลืมอธิบาย มันจะมีคำว่า Enchant Slime กับ Enchant Reward ถ้าเราอยากได้แหวนให้เราโหดโหดนะครับ ให้เราเลือก Enchant Reward แต่ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราไม่สามารถผ่านด่านได้ เราต้องการผ่านด่านไปให้ถึงด่านสุดท้ายให้เลือก Enchant Slime แต่ผมแนะนำว่าให้เลือก Enchant Reward ทั้งหมด ทุกด่านนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นไม่ผ่านให้เราไปเล่นด่านที่เลเวลต่ำลง1เลเวลแทนนะครับ ไม่ต้องไป Enchant Slime นะครับ ยกเว้นกด reset แล้วก็ยังไม่ได้นะครับ แบบยังมีแต่ Enchant Slime ก็ดวงไม่ดีไป ก็ค่อยหาแหวนใหม่ในรอบต่อไป อันนี้ก็ให้เลือกเป็น Critical Damage Hit ครับ เราจะไม่เลือกเลือดนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแนะนำเพราะว่าเลือดมันสามารถ ถ้าหน้าเลือกก็คือแบบ ให้เป็นอัตรา1ต่อ10 ถ้าเกิดเลือด 200%กับ Critical Damage Hit 1,000%เราเลือกเลือด 200%นะ แต่เมื่อกี้มันเป็น Critical Damage อะ Hit อะ 1,000%ใช่ไหม แล้วก็เลือดประมาณ 100%ซึ่งอัตรา1ต่อ10 เราเลือก Damage ดีกว่า แต่ถ้าเป็นอัตรา1ต่อ50 ก็คือเลือดมันเยอะกว่า ก็คือถ้าเราดูเป็นแค่ตัวเลขข้างหน้าก็ได้ครับง่ายๆ เช่นแบบถ้า damage เป็นเลข1ใช่ไหมครับ แล้วเลือดเป็นเลข2หรือ 1.6 1.7 1.8 อย่างเงี้ย เราค่อยถึงหน้าเลือกนะครับ ถ้ามันมีให้2ตัวเลือกนะ ต่อมา มีเป็น Go Object แล้วก็ Skin Damage Cooldown ตรงนี้จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะกด Reset ไปนะ แต่ว่าด้วยความที่ทำคลิปแล้วเดี๋ยวขี้เกียจไปตัดเนาะ แค่เป็นตัวอย่างก็เลยกดขอเลือกเป็นลด cooldown skill ไปละกัน ซึ่ง 3%มันไม่ค่อยมีผลครับ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าเราก็เลือกไปเลยละกัน ได้ผ่านไปเลย ต่อมา อันนี้เนี่ยมันได้แต่ Enchant Slime ใช่ไหมครับ ปกติผมก็จะ reset เหมือนกันดูโฆษณานะ แต่ว่าผมก็จะขอผ่านไปเลย ต่อมามี Attack แบบ Enchant Slime แล้วก็ Moving Speed แต่ง่ายๆครับ เราเลือก Damage ไปเลยครับ Skin Damage ต่อมามีให้เลือกระหว่าง Critical Damage 2,000 Boss Damage 90 แล้วก็ Enchant Reward 100 ก็อันนี้นะครับ มันจะเป็นจุดวัดใจของเราแหละ ถ้าเกิดนะครับ ไอ้ Boss Damage เนี่ย มัน 90%และ Critical Hit ตรงเนี้ยมันเป็นแค่ประมาณ 1,100%ให้เราเลือก Boss Damage ครับ ก็คือมันเป็นการที่เราตีบอสเข้าแรงขึ้น 90%นะครับ มันจะทำให้เหมือนแบบว่าเวลาจากเราติด critical ที่เราบวกไปแล้วตอนแรกอ่ะ 2,500 ใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็นเหมือนกลายเป็นเกือบ 5,000 นะครับ กับที่เราบวกอันนี้สมมติมันเป็นพันเดียว จาก 2,500 มันจะเป็นแค่ 3,500 แต่ถ้าเราบวก boss damage 100ไป มันจะกลายจาก 2,500 เป็น 5,000 อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าตรงนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นอัตรา2ต่อ1ก็คือมันเพิ่ม critical อ่ะถึง 2,000 เลยนั่นเองทำให้มันมากกว่าเท่าตัวก็เลยขอเลือกเป็น critical hit ครับ ต่อมา ตอนนี้แหวนระบบ critical hit อยู่ที่ 4,600 4,700 เลยนะครับ มาต่อมา มี skin damage อันเดียวเราก็เลือก skin damage ไป ทำให้ skin เราตีแรงขึ้นนะครับ จากเดิม ปิง ต่อมามีอะไรไหม ก็เป็น skin damage แล้ว แต่รอบนี้ไม่ค่อยดีตรงที่มันไม่มี attack เลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าตัวแหวนมันบวก attack เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่การมีเพิ่มมาสักหนึ่งครั้งก็จะดีกว่าไม่มีเลยนะ ในความรู้สึกผมอะอย่างน้อยอะสัก 90% หรือ 100% ก็ยังดีกว่าที่มันเป็นศูนย์นั่นเอง แล้วก็สิ่งที่อย่างหนึ่งที่รอบนี้ไม่ดีเลยก็คือ ไม่มีเกรด insect เลย ไม่มีเพิ่มเกรดเลยนะครับ ไม่มีเพิ่มเกรดเลย ยังเป็นแหวนเกรดดีอยู่นะครับ ก็คือเป็นข้อเสีย อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอก ในการอัปเกรดเกรดของแหวนนะครับ มันดีกว่าการเลือกพลังโจมตีนะครับ ผมบอกไว้อย่างนี้ มีพลังโจมตีมาให้เราหนึ่งอัน ถ้าเกิดสมมติเนี่ยมีพลังโจมตี 160 กับการเพิ่มเกรดแหวนนะครับ ถ้าเกิดมาจนถึงท้ายๆแล้วอ่ะ แล้วเพิ่งมีเพิ่มเกรดแหวนมาอันหนึ่ง เราก็ ไม่ต้องเลือกก็ได้ครับ เราใช้อย่างนั้นไปเลย เราใช้แหวนเกรดต่ำไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดมันมีโผล่มาตั้งแต่แรกๆ แล้วมีให้เลือกระหว่างอัปเกรดเกรดของแหวนกับเพิ่มพลังโจมตีให้เราเลือกอัปเกรดเกรดของแหวนก่อนนะครับ เพราะว่าพอมันเกรดสูงอ่ะ เวลาเราอัปเกรดอ่ะ พลังโจมตีกับเลือดมันทบขึ้นค่อนข้างสูงครับ จริงๆมันจะไวกว่านี้นะผมกดก่อน อันนี้ผมกดดูโฆษณาไว้แต่ผมขี้เกียจ แล้วก็มีเป็นเลทก็ขอเป็นอันนี้ไปแล้วกัน เพิ่มอัตราหลบเพราะว่า ผมเลือกเท ที เป็นแบบหลบไว้นะครับ ก็คือเลื่อน 50% หลบ 50% นั่นเอง อ๋อ มีหลบอีกแล้ว ไม่มีพลังโจมตีเลย แล้วก็ไม่มีอัปเกรดเกรดขั้นให้ผมเลย รอบนี้ก็ถือสำหรับผมถือว่าเป็นแหวนที่เกลือนะครับ เพราะว่าเกรดต่ำนั่นเอง แค่เกรดดีเอง แล้วก็ถึงบอสแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู status ตอน จบไปแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกนะครับ เนี่ยเป็นเกรดดีนะครับ เดี๋ยว ปุ๊บแล้วเรามาดูกัน เกรดดีนะครับ มีพลัง โจมตีเริ่มต้นที่ 11,400 นะ กับอันนี้แค่บวก3 10,000 เดี๋ยวผมลองย่อยให้ก่อนเลย ลองย่อยให้ แล้วเดี๋ยวผม เอามาอัพถึงบวก3ให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวผมอัพถึงบวก3นะครับ หนึ่งสอง สามเดี๋ยวให้ทุกคนดู เห็นไหม Attack ระหว่างเกรด S level แค่ 63 กับ 68 มันต่างกันไม่มากครับ ก็คือให้ดูที่บวก 3 เห็นไหมต่างกัน Attack ห่างกันที่เกือบเกือบ 4,000 เลยประมาณ ตีไปว่า 3,800 ก็ 4,000 แล้วกัน 4,000%เลยนะ Attack นะ แล้วก็เลือดห่างกันประมาณ 250 ตรงนี้ แหวนนี้มี critical อยู่ที่ 4,700 นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ปุ๊บแน่นอนว่าพลังเราลดไปเยอะมากเลยเห็นไหม เพราะว่า Attack ข้างบนตรงเนี้ยมันหายไปเยอะ นั่นเป็นเหตุผลที่แบบว่าถ้าเกิดเราเล่นเล่นไปนะครับ แล้วเราเลือก stat ผมอยากแนะนำว่า ถ้าระหว่างเลือก เพิ่มเกรดแหวนกับ Attack ให้เราเลือกเพิ่มเกรดแหวนนะครับ แล้วก็ ถ้ามีเลือกได้ระหว่าง Attack กับ Critical ให้เราเลือก Critical ครับ เพราะว่าเดิมทีแหวนบวก Attack เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลือดก็ไม่จำเป็นต้องเลือกเท่าไหร่ ก็ให้ดูอัตราที่ผมบอกว่าให้มันตัวเลขข้างหน้ามันมากกว่า 2 เท่าถึงค่อยเลือกนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือกเพื่อเพิ่ม damage โจมตีใส่บอส skill นิดหน่อยอ่ะอาจจะแบบ เราเริ่มที่เกรด D ใช่ไหม เกรด D เราจะไปเป็น S เราต้องผ่านเป็น เกรด D แล้วเป็นอะไรบ้างวะเนี่ยผมลืมเหมือนกัน D D กลายเป็น C ใช่ไหม C ครับ C แล้วกลายเป็น B เป็น A แล้วก็เป็น S ทั้งหมด 4 ครั้ง ผ่านด่าน 15 รอบ 4 ครั้ง 4 ครั้งแล้วก็ จะเหลืออีก 11 ครั้ง ซึ่งภายใน 11 ครั้งเนี่ย เราอาจจะเลือกเป็น เหลือ 11 ครั้งใช่ไหม เราเลือกถ้ามันเลือกได้นะครับ ก็คือเป็น critical damage hit อะอย่างน้อย 3 ถึง 4 รอบ มันไม่มีทางเป็นของดีตลอดอยู่แล้วอาจตีไปว่าสมมติเราได้แค่ 3 รอบ เราได้แค่ 3 รอบใช่ไหม เอาใหม่ ก็คือเป็น critical damage hit เนี่ย เราได้แค่ 3 รอบ เราก็3รอบ เราก็จะเหลือ 8 เหลือ 8 พอเหลือ 8 เป็น boss damage 2รอบ skill damage 2รอบ จาก 8 เหลือ 4เป็น อาจจะมาเป็น attack รอบหนึ่ง แล้วก็อาจหรืออาจจะเกลืออีก 2-3 รอบก็ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้พยายาม เพิ่ม damage อย่างอื่นที่ไม่ใช่ attack ใส่ลงไปในแหวน ก็คืออาจจะเลือก attack แค่รอบ 2 รอบเท่านั้น ถ้าเป็นเลือกได้ก็คือเลือกอย่างอื่นนะครับ ประมาณนี้ ก็จบไปแล้วครับกับคลิปการแนะนำการเลือกแหวนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ